ต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2569 สำนักงานประกันสังคมมอบของขวัญปีใหม่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนทุกกลุ่ม ของขวัญชิ้นแรกคือการขยายให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ต้นปี 2569 เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกันตนเข้ารับบริการได้สะดวกยิ่งขึ้นในสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ของขวัญชิ้นที่ 2 คือการเพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา 40 ครอบคลุมการเพิ่มเงินทดแทนกรณีขาดรายได้จากการเจ็บป่วย เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร และปรับสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยจากโรคติดเชื้อ รวมถึงปรับปรุงหลักเกณฑ์เงินบำเหน็จชราภาพ เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในระยะยาว ของขวัญชิ้นที่ 3 เป็นสิทธิพิเศษส่วนลดและโปรโมชั่น ร่วมกับภาคเอกชน ทั้งสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน สามารถใช้สิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์ของสำนักงานประกันสังคม และของขวัญชิ้นที่ 4 คือใบรับรองแพทย์ดิจิทัล เชื่อมโยงข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัล ช่วยให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ใช้บริการขอรับสิทธิประโยชน์ได้รวดเร็วลดขั้นตอนเอกสาร ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม และตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม แอปพลิเคชัน SSO Plus หรือสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง